ปั้นฮานาบิยังไงให้เป็นเด็กแว้น sup เทพฮานาบิธาตุประสาน part ควอนตัมยายแฟนตัวเล็กที่น่ารักอุ้มง่ายของผมเอง จุดเด่นคือมีแต้ม skill ให้ทีมกินใช้อิ่มๆ แถมเร่ง action ให้เพื่อนได้ด้วย เป็นตัวละครที่ปั้นค่อนข้างง่ายครับเพราะใช้จริงๆอยู่แค่สอง stat ก็คือจะใช้ speed เอาไว้แว้น crit dam เอาไว้ buff แล้วก็สร้อยพลังงานเพื่อเอาไว้วน ulti status ที่ฮานาบิต้องการ speed ควรไปให้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อที่ตัว ดี พี เอส ของท่านจะได้ไม่ต้องทำ speed crit dam เนี่ยทำเท่าที่ไหวครับตราบใดที่มันไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ถือว่าโอเค แต่ก็ควรทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เลข สองร้อย คือเลขสวย relic แต่ละชิ้นก็ตามนี้ครับ แอล ซี ที่ใช้ได้เยี่ยมเนี่ยจะมีประจำตัวอันนี้แน่นอนอยู่แล้วเนาะแล้วก็แดนแดนแดนนะครับสำหรับใครที่ไม่มี สอง ชิ้นนี้เลย อาจจะไปใช้ Future Pass ได้แต่ไม่ค่อยคุ้มนะครับ มากันที่ข้อดีนะครับ buff crit dam เยอะทำให้ตัว damage ของคุณไม่ต้องทำ speed ทำให้ทีมมีแต้ม skill กินใช้สบายๆ มากๆ แล้วก็ถ้าเล่นทีม สาม ควอนตัมเนี่ยจะได้ buff attack ให้เพื่อนด้วยนะครับ ส่วนข้อเสียที่เห็นได้แบบชัดๆเลยก็คือจะเร่ง action แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จึงไม่แน่นอนเสมอไปว่าเพื่อนที่ดึงเนี่ยจะได้ turn ต่อจากน้องอ่ะทุกคนคงได้ Archer กันไปหมดแล้วใช่ไหมล่ะสำหรับใครที่กดฮานาบิมาเล่นกับ Archer เนี่ยผมดีใจด้วยนะครับเพราะนั่นหมายความว่า Archer ของคุณจะไม่แขนขาดยังไงล่ะ